นิยายเสียง ฝากรักไว้วังเวียง นามปากกา ระฆังจิ๋ว EP 2 แรกพบ เล่าเรื่องโดยฮูกตาใสนักเล่าเรื่อง เสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งตามสายลมที่พัดผ่าน ฟังแล้วรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้ยิน ดวงตะวันชายหนุ่มแห่งบ้านวังเวียงประเทศลาวที่มีหน้าตาหล่อเหลาจนสาวๆหลายคนที่เห็นต้องตกหลุมรักมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่เขาไม่เคยสนใจอย่างใดเลย เขาเป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยพูดจากับใคร จนบางครั้งคนมองว่าเขาหยิ่งไปด้วยซ้ำ แต่ใครจะรู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างในชีวิต ดวงตะวัน หลวงตาเฉิมร้องเรียกดวงตะวันที่กำลังยืนเหม่อลอย มองไปตามสายลมนอกหน้าต่าง ครับหลวงตา ดวงตะวันขานรับหลวงตาเฉิมทันที ที่เองบอกจะไปเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์น่ะ ได้ที่เรียนหรือยัง หลวงตาเฉิมถามด้วยความเป็นห่วง ได้แล้วครับ วิทยาลัยอาชีวะใกล้ภูเขาทอง เขาเปิดคอร์สระยะสั้น เรียนแค่30 วันก็ได้ใบประกาศแล้ว ผมจะเอาไปติดที่วังเวียง ซึ่งดวงตะวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กลับไปเมื่อไหร่ เออ ดีแล้วเองจะได้กลับไปอยู่กับพ่อ ถึงเวลาคงได้ไปเองครับ ดวงตะวันเลี่ยงที่จะไม่ตอบตรงๆ เพราะเขายังไม่ให้อภัยในความผิดของพ่อ ที่ทำให้เขาและแม่ต้องกลับมาอยู่ที่ฝั่งไทย เวลา 17.00 น.ขวัญกลับก่อนนะคะ ขวัญข้าวรีบกลับเพราะเธอต้องเดินทางจากที่ทำงานย่านสาทรไปวิทยาลัยอาชีวะย่านภูเขาทอง ซึ่งเธอไม่เคยไปมาก่อน รีบขนาดนี้นัดใครไว้หรือไงขวัญ พี่งอนแล้วนะ จ๊อบชายหนุ่มที่คอยจีบขวัญข้าวตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานแอบแซว หยุดเลยนะพี่จ๊อบ ขวัญไม่ได้นัดใคร จะไปเรียนอย่ามาใส่ร้ายกัน ขวัญข้าวเริ่มโมโหเพราะเธอไม่ชอบให้ใครมาแซวเธอเรื่องผู้ชาย ยิ่งเป็นพี่จ๊อบนี่เธอแทบไม่อยากพูดด้วยเลย ตายแล้ว วันแรกก็สายเลยเรา ขวัญข้าวบ่นงึมงำกับตัวเอง เธอนั่งรถแท็กซี่เพราะกลัวหลง ขวัญข้าวรีบวิ่งหน้าตั้งเพื่อจะเข้าห้องเรียน พอถึงหน้าห้องเธอยืนหอบเสียงดัง จนทุกคนในห้องต้องหันมามอง ขอโทษค่ะอาจารย์ ขวัญข้าวรีบขอโทษอาจารย์ที่กำลังยืนจ้องหน้าเธออย่างประหลาดใจ ที่เห็นเธอยืนหอบขนาดนั้น เอาไม่เป็นไร เข้ามานั่งตรงที่ว่างเลย อาจารย์ผู้สอนรีบให้ขวัญข้าวนั่ง เพราะกลัวเธอจะเป็นลมไปเสียก่อน เธอมองไปรอบๆห้องเห็นมีที่ว่างอยู่หนึ่งที่ ขอนั่งด้วยนะคะ ครับ ดวงตะวันตอบเธอแค่นั้น รถติดมากเลย ไม่เคยมาแถวนี้ด้วย ขวัญข้าวเริ่มบ่นให้ดวงตะวันฟัง แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาจากดวงตะวัน บ่นไปตั้งเยอะ ไม่พูดกับเราสักคำ หยิ่งจังนะ เชอะ ขวัญข้าวค้อนขวับให้ดวงตะวันและสะบัดหน้าหนีและตั้งใจฟังที่อาจารย์พูด เอาละ มากันครบแล้ว อาจารย์จะให้ทุกคนแนะนำตัวกันทีละคนนะ การแนะนำตัวเองไล่มาจนถึงดวงตะวัน ผมชื่อดวงตะวัน บ้านผมอยู่วังเวียง เป็นคนประเทศลาว ดวงตะวันแนะนำตัวเองแค่นั้น อ้าว เป็นคนลาวเหรอ มาเรียนสกายเลย ขวัญข้าวอดที่จะถามดวงตะวันกลับด้วยความสงสัยไม่ได้ ไม่มีเสียงตอบกลับจากดวงตะวันเหมือนเดิม เชอะ ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด แล้วไม่ต้องมาคุยกันเลยนะ อีตาขี้เก๊ก ถึงคิวขวัญข้าวแนะนำตัวเอง เธอบอกกับทุกคนละเอียดยิบว่าชื่ออะไร ทำงานที่ไหน มาเรียนที่นี่ด้วยเหตุผลอะไร เพราะเธอไม่ต้องการให้ใครมาถามเธออีก หลังจากเรียนครบเวลา2 ชั่วโมง ซึ่งเริ่มเรียนตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ขวัญข้าวรีบเดินออกมาหน้าประตูวิทยาลัยอาชีวะ เธอยืนงงว่าจะเริ่มไปทางไหนดี เธอหาป้ายรถเมล์ไม่เจอ ตอนมารถแท็กซี่ก็เข้ามาส่งเธอถึงข้างใน เธอยืนมองไปทางซ้ายทีขวาทีว่าจะเอาไงดีกับชีวิต ก็มีเสียงเรียกทักมา คุณขวัญข้าว ดวงตะวันร้องเรียกขวัญข้าวด้วยความสงสัยว่าเธอยืนทำอะไร เขาได้แอบมองเธอมาสักพักใหญ่แล้ว ก็ยังไม่เห็นเธอเดินออกไปสักที ดูแล้วน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง คะ ขวัญข้าวตอบกับเสียงที่เรียกไป ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้หันไปมองที่ต้นเสียงด้วยซ้ำ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมช่วยไหมครับ ดวงตะวันถามขวัญข้าวกลับไป อ้าว อีตาขี้เก๊ก ขวัญข้าวอุทานเสียงดัง พูดเป็นด้วยเหรอ นึกว่าเป็นใบ้ ผมพูดไม่เก่งครับ พูดไม่เก่งก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาคนอื่นเขาถามแล้วไม่ตอบนี่ ขวัญข้าวบ่นใส่ดวงตะวันชุดใหญ่ ทำให้ดวงตะวันอดที่จะเผลออมยิ้มกับความน่ารักของขวัญข้าวไม่ได้ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลย ป้ายรถเมล์อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ ผมนึกว่าหาอะไร ที่แท้ก็หาป้ายรถเมล์นี่เอง ก็ใช่นะสิ ก็บอกแล้วไม่เคยมาแถวนี้ เดี๋ยวผมพาไปเอง ผมต้องไปทางนั้นพอดี ดวงตะวันรีบบอกและชวนขวัญข้าวเดินไปด้วยกัน ดีเลย ทางเดินก็มืดและเปี่ยวขนาดเนี้ย เดินคนเดียวอ่ะน่ากลัวจะตาย ขวัญข้าวรีบตอบตกลงและเดินตามดวงตะวันไปอย่างง่ายดาย โดยที่เธอไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไว้ใจผู้ชายคนนี้ทั้งที่เพิ่งพบกันครั้งแรก ดวงตะวันพาขวัญข้าวเดินจนถึงแยกไฟแดง เขาได้บอกให้เธอเดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง ก็จะเห็นป้ายรถเมล์ เดี๋ยวคุณขวัญข้าวข้ามถนนไปจะมีร้านสะดวกซื้อ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงหน้านั่นแหละครับ อ้าว แล้วคุณไม่ไปด้วยกันเหรอ ที่พักผมต้องเดินต่อไปอีกทาง อ๋อ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง แล้วก็ไม่ต้องเรียกขวัญข้าวหรอกค่ะ เรียกขวัญก็พอค่ะ เรียกซะเต็มยศเลย <laughs> ครับ ดวงตะวันตอบแค่นั้น แล้วเดินหายไปในความมืด อ้าว หายไปไหนเร็วจัง คนหรือผีเนี่ย มาส่งเราก็ไม่ถึงป้ายรถเมล์ ทิ้งกันกลางทางซะงั้น ตาขี้เก๊ก ขวัญข้าวเดินข้ามถนนก็บ่นพึมพำไปตลอดทาง ผู้ชายอะไร หน้าตาก็ดี แต่ขี้เก๊กเป็นบ้า นึกว่าหล่อตายละมั้ง ปากก็บ่นไป แต่ใจกลับรู้สึกแปลกๆ หน้าของดวงตะวันวนเวียนอยู่ในหัวของเธอตลอดเวลา ผู้หญิงอะไร ขี้บ่น พูดมาก ตลกอีกต่างหาก แต่ก็น่ารักดีนะ ดวงตะวันอดที่จะนึกถึงขวัญข้าวไม่ได้ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขารู้สึกแบบนี้ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยสนใจหรืออยากคุยกับใครมาก่อน เขากลัวความรัก ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กับครอบครัวของเขาที่วังเวียงประเทศลาว